คนจะเกิดก็ไม่ได้เกิดอุตส่าห์ให้เท้าให้อาจารย์รับ
เอา
เดี๋ยวจับเป็นผัวซะให้เข็ดเลยโตโต้
เมื่อกี้มึงบอกอะไรนะคนอะไรนะ
คนจะเกิดก็ไม่ได้เกิด
แล้ว แล้วใครก็ไปบีบอวัยวะแม่มึงไว้ ถึงไม่ได้เกิดไม่ไปบีบมือบีบแขนไว้ละแม่มันไม่ได้กำเนิดนะ
ไม่ใช่อย่างนั้น อ๋อหมายถึงว่าฉันอยากจะเปล่งเสียงอันไพเราะของฉันออกมาบ้าง
อะไรนะ
อยากเปล่งเสียง
โอ้ยมึงอะตดยังเพี้ยนเลย
ไม่ต้องเลยนะ
โอ้โห ยังจะให้ร้องอีก
อาจารย์
เนี่ย
นี่เรานี่
อาจารย์เนี่ยต้องเล็งอีเฟิร์นไว้แน่เลย
ช่วยเชียร์ช่วยเชียร์
เฮ้ยโอ้ยนี่มึงดูเห็นไหมล่ะน้องสาวกูสวยไหมล่ะแต่งตัว
โอ้โห นี่ดูน้องมึงสองคนแต่งตัวแล้วดูมึงเนี่ยเป็นคนทำงานแท้ๆให้น้องแต่งก็สวยแล้วมึงแต่งอะไรของมึงเนี่ย
เออ โอ้ยกูไม่ต้องแต่งอะไรเยอะหรอกหน้าหน้ากูแบกแล้ว
เออ
หน้าเขาหวานอยู่แล้ว
หน้ากูแบกแล้ว
หน้ามึงแบกแล้ว
เออ
นี่หน้ากูก็แบก แบกกามกูไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย กามใหญ่ที่หายเลย
นี่
จะไปทำงานแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องพูด
จะไปแล้วเหรอ
จ้าจะไปทำงานแล้ว
นี่ฉันถามอะไรหน่อยสิ
ถามมาสิ
ก่อนพ่อแม่ตายเนี่ยไม่ให้สมบัติอะไรไว้บ้างเลยเหรอทำไมชีวิตลำบากขนาดนี้ล่ะพี่
เออ ก็ให้อยู่นะเองไม่รู้ไงให้อยู่นะให้เยอะแยะเลย
ให้อะไร
ให้เลยเหรอ
นี่ ให้นี่ไว้เพียบเลย
เอาเป็นอะไรกูช่วยเกาอ่ะ
กาง
อะไร
กางเกงในยางยืดมันไม่ค่อยดี กู
อาบน้ำ
เออ
ก็เลยดึง
หรือยังเนี่ย
ฮะ
อาบน้ำยัง
โหคันนี้อาบอะไรบ่อยๆแล้วคนสะอาดเขาไม่อาบบ่อย
เออเอาแล้วที่อาบบ่อยๆอ่ะ
สกปรกก็ดิ เออใครสกปรกก็อาบบ่อย
ไอ้ห่าเอ้ยกูอาบทุกวันนี่เป็นกลายเป็นคนสกปรกซะแล้ว
ใครอาบน้ำสกปรก
นี่อาบทุกวันแล้วเหรอ
อาบทุกวัน
ทำไมโสโครกอ่ะ
มามานี่มานี่นั่งลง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 พระพุทธเจ้าปิดวาจา มึงนี่
แหมน้องแกนะ
เอาเถอะถึงพ่อแม่เขาจะไม่ทิ้งอะไรไว้ให้นะพี่นี่แหละพี่นี่แหละจะเป็นคนสร้างให้เจ้าสองคนเอง
ก็จริงถ้าเกิดว่าไม่ได้พี่สมรนะฉันสองคนเนี่ยป่านนี้ไปทำนาหน้าไหม้หมดแล้วเนี่ย
เออแต่ว่า
อีน้องชั่ว
ฮะ
เอ้าทำไมอ่ะ
มึงไปได้ไอ้หมอตอนไหน
ไม่ใช่ ฉันหมาย
มึงพี่น้องกันนะ
ฉันหมายถึงว่าถ้าไม่ได้พี่สมรเขาช่วยเหลือ
ได้ความช่วยเหลือ
อ๋อ อ๋อไม่รู้ไอ้บอกถ้าไม่ได้พี่สมร
มึงอย่าพูดนานกางเกงในกูจะหลุดลงไปข้างล่างแล้ว
แล้วไม่เอาหนังยางผูกเอาไว้หรอ
ใส่เกงในขากระดิ่งหรือเปล่า
ที่พี่มาหาเนี่ยเขาจะบอกว่า เดี๋ยวพี่จะไปทำสวนใต้ เที่ยงตรงพระอาทิตย์ตรงหัวข้าวต้องถึง
ได้เลยโอเคจ้ะ
ตกลงนะ เออนี่ไปทำด้วย
ระวังตัวเลยนะ
รีบมารีบมา
แกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลชูชีปลากระมันผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตก